สวัสดีครับนักเรียน ในการเรียนวิชาการงานชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า นี้นะครับ ในเทอมสองของเรา เราก็จะเรียนด้วยกัน สี่ หน่วยก็คือ หน่วยที่ ห้า หน่วยที่ หก หน่วยที่ เจ็ด และหน่วยที่ แปด นะครับ หน่วยที่ ห้า ก็คืองานช่าง เราจะเรียนกันในเรื่องของการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ หน่วยที่ หก จะเรียนในเรื่องของการประดิษฐ์นะครับ ซึ่งเป็นการประดิษฐ์ของใช้และของตกแต่งนะครับ ส่วนในหน่วยที่ เจ็ด ก็จะเป็นในเรื่องของงานธุรกิจนะครับ การทำบัญชีครัวเรือน การจัดเก็บ รักษานะครับ เอ่อเอกสารสำคัญ แล้วก็ในหน่วยที่ แปด ก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญของอาชีพในชุมชนนะครับ เราก็จะได้เรียนรู้กันในหน่วยต่างๆนี้ใน การเรียน ในรายสัปดาห์ต่อๆไปนะครับ